มึงดูถ้ากูไม่ได้เป็นฆาตกรเรียกกูว่าหมา
เฮ้ยกูเรื่องด่านก่อนเอ้ยด่านนั้นด่านนั้นด่านนั้นน่ะด่านผู้หญิงเนี่ยด่านเนี้ยไอ้เหี้ย
นั่นไหนวะเฮ้ยแล้วเฮียเกมมันจะมานั่งแอคกับกูกูว่ากูได้เป็นไอ้เฮีย100%อ่ะเฮ้ยมากูมีแวว
จบละ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตัวได้เป็นว่ะ
ไม่ได้หรอ
ไอ้ตัวได้เป็นว่ะ
กูโดนแบบบูทรอวันหอนนี่ไง
อยากได้
มึงโดนแบบบูทรอวันหอน
ควายควาย
เอ
หัว
อกูไม่กูแล้วหมา
ไอ้ตัวอยากฆ่า
เอาอะไรเฮียเกตมันมานั่งเฮียอะไรกับกูเนี่ย
ก็
เฮ้ยแล้วมัน
อะไรเฮียเกตแม่งมานั่งรออะไรกับกูเนี่ยไอ้เฮียกูเดินเกลียดท่าเดินตัวเองว่ะเฮีย
เด็กเด็กเด็ก
หาที่แอบดีกว่า
ไอ้ตัวแม่งไม่มีหัวไอ้ตัวแม่งมีหัว
มา พอมึงโดนกูฆ่าแน่ขออนุญาตจบมากูเจอละเฮ้ยกูกระโดดไม่ได้เอ้าไอ้เฮียมันเป็นเฮียอะไรเนี่ยเอ้า
ควาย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 
เอ้ย
เราได้ที่แอบแล้ว
ควาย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 
แอน
กูรอวันหอนมาแล้วจ้าเอาไอ้เหี้ยติดคุยอะไรวะ
เฮ้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยหัวก็โล้นแม่ติดคุยอะไรอีกเนี่ย
อะไรเว้ย
แวมูรอวันหอนมาแล้วจู้ปิ้ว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 
หอนแม่
ช่วยอะไรอะ อะไรมึงอะ
อยู่ไหนวะสัตว์
ไปอาบน้ำดิ มึงก็ไปอาบน้ำดิ
โอ้ย
อยู่ไหนวะเฮ้ยพวกมึงแอบเนียนเนาะ เอ้ยพวกกระจอกพวกกระจอกแม่งชอบแอบพี่พวก
กูแอบอยู่บ้านนกล้างอะ
กูอยู่บ้าน
กระจอก
เนี่ย
ปูกูอยู่บ้านปูกูโทรบ้านปูเว้ย
มึงอะไอ้กูบูไหมโต้เดี๋ยวกูไปให้มึงตีเลยเอาเปล่า
ไหนพวกกระจอกพี่พวกกระจอกชอบแอบบ่เฮ้ย
อะไรหมูตัง
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูอยู่ตรงรถฟ้ากูอยู่ตรงประตูทางออก
เว้ยอ่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเฮียกูไม่น่าแวมูรอวันหอนเลยกูเจอละกูเจอละอีเด็กโง่เอ้ยเฮียมันไม่โดนเลยเหรอ
อย่า อย่า ไอ้ตัว อย่ากูแล้วอย่า
เกือบไล่โตโตมาเมื่อกี้เกือบเห็นละ
แวมูรอ ไอ้โง่โง่ แซงแซงซองแซง ล่วง
หลังพ่อ
เมื่อกี้โตอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ เมื่อกี้โตอยู่
มาดิซอง
มาน้องสาว
โคตรใกล้
สวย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 
โปรดฆ่ากูได้โปรดฆ่ากูได้โปรดฆ่ากูได้โปรดฆ่ากู
ดอกเยอะอีดอกนี้วิ่งไวซองแซงซองแซงซองแซง นี่ไงนี่ไงเหี้ยนี่รักไอ้นี่รักเพื่อนไอ้นี่รักเพื่อนเฮ้ยมึงวิ่งไว
มา
กูเองควายกูเองมาดิมึงฆ่ากูดิมึงฆ่ากูดิมึงฆ่ากูดิไก่เหี้ยมึงฆ่า
วะเฮ้ย โป เฮ้ยโปโปโปมึงวิ่งไวเกินนี่ไงอีดอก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 โดนกูเนี่ยแค่นั้นแหละเพื่อนเพื่อน love เพื่อน love เนี่ย
มึงจะกูบ้าโอ้ยเจ็บ
ช่วยเพื่อน
เป็นไง
อ๋อปลุก
มึงรักเพื่อนหรอมึงรักเพื่อนหรอไอ้สัตว์
ตาย
ไงรักเพื่อน
รักเพื่อนรักเพื่อน
รักโอ้ยเฮีย
รักเพื่อนรักเพื่อนทุกคน
ใครวะเนี่ย
รักเพื่อนทุกคน
ใครตายแล้วบ้างอ่ะ
ควายผีนางโง่
ทีนี้แขนหักแขนหัก
เสียวผีโง่อะ
กระโปรง
โง่ตายซะไอ้สัตว์
แขนหักเลยเดินผู้เท้า
นี่รักเพื่อนนี่รักเพื่อน ตายเอ้ามันตายไหมเนี่ยอ๋อ
ควายผีโง่โง่ผีโง่โง่
ฮะเละเหลี่ยมเละนี่ไงแล้ว
ผีโง่
เอากูเก็บสาม
วันหนึ่ง
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอ
เหี้ยอะไรของมึง ผีโง่โง่ผีโง่โง่อ๋อไอ้สัตว์นี่ไงเดินกู
ชุบกูดิชุบกูดิ
โอ้
ชุบกูดิ
โห
ชุบกูชุบกู
ตายหมด ตาย
มาชุบมาชุบมาชุบ
ตายกัน
กูรอมาต่อดิกูไม่ให้พวกมึงไปยุ่งต่ออีกอ่ะ
มาชุบกูหน่อยมาชุบกูหน่อยมาชุบหน่อยเฮียมาชุบหน่อย
เฮ้ยมันจะมาเดินตามตูดกูไปอ่ะ
ไม่
ตายเลย
ตาย
โง่
มาชุบดิ
ตาย
อยู่ไหนวะพวกกระจอกอ่ะเอออยู่ไหนวะ
ไอ้มาชุบกูดีมาชุบกูดี
เอาเดี๋ยวมึงตายแล้วทิศมึงล้มแล้ว เดี๋ยวนี้รักเพื่อนซองแซงซองแซงตายโง่ผีโง่โง่
เฮ้ย
กูเป็นแมวมูรอนะเอ้ยอีไอ้นี่กระโดดดอกแดงดอกแดงเลยอ่ะเออมันกระโดดดอกแดงดอกแดงอี
ใครชุบอ่ะ
เฮ้ยแฟนเมียกูเฮ้ยเมียกูเมียกูเมีย
เอ้ย
โอ
กู
เรียบ้ร้อย
ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ตายเลยเอา
ที่ตู่
มึงรักเพื่อนเหรอทิศมึงรักเพื่อนเหรอซองแดง เอ้ยมึงโตยอ่ะเอ้ยมีไปต่อ มาดิเว้ยกูฆ่ามึงคนเดียวเนี่ย
แรง
โบราติโล
แรงมันนี่บอกแค่
ไอ้เหี้ย
นี่ไง กดนอนเหรอมึงกดนอนเหรอ
ช่วยกูด้วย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 
ใครตายแล้วบ้าง
เจอ
ช่วยกูด้วย
รอวัน กูบอกละอย่าให้แมมูรอวัน
เพื่อนช่วยกูหน่อยเพื่อนเพื่อนช่วยกูหน่อยเพื่อนเฮ้ยมึงยืนทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงยืนทำเหี้ยอะไรชุบกูหน่อยโอ้
กูเจอแล้วกูเจอแล้วเอ้า
ฟัง
ไอ้เจ็ด
เว้ยเลยเนี่ย
เจ็ด
ขอโทษว่ะขอโทษว่ะโทษว่ะโทษว่ะ
เจ็ด ตายแล้วเหรอ
เฮียกูเบื่อ นี่ไงกูเบื่อว่ะ เอออะไรออมอยู่ไหนอะออมแม่งเงียบกริบเลย เฮ้ยออมมันเงียบกริบเลยอะเอาไอ้อยู่ไหนวะ เป็นไงเทสนี่ไงฟอราติโล
โบราดิโอใส่ได้แบบกลมกลืน
โต้เราแอบอยู่โต้เราแอบอยู่
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้ ปอออกแล้วมั้ง
เดี๋ยวเงียบเงียบอย่าบอกเหมือนกูเจอเอ้ยเอากูคานไม่ได้
บอกแล้วมันมีแต่กล่อง
เอาไอ้ยักษ์กูคานไม่ได้โอ้กูแผลเยอะ
มึงไปแล้วมั้ง มึงไม่หัวมึงก็เลย
ไอ้เหี้ยกูแผล
ใครเขาฆ่าแฟนกูไว้เนี่ย
เอาไปโดนสิ กูเจอไอ้ออมกูเจอไอ้ออมไอ้เหี้ยโอ้
ถ้า ฟันคน
ไอ้เหี้ย
ได้แต่ได้ตังค์เยอะนะ ได้ตังค์เยอะ
ไอ้เหี้ย
ได้ตังค์
ฟอราติโลแม่งไม่โหดเลยอ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยได้ตังค์เยอะอยู่
เมื่อกี้เราแอบทางเกมอะ อยู่ที่เดิมตลอดเลย
ไอ้เหี้ยหมาป่าแม่งไม่โหดเลยกูเปลี่ยนละกลัวตัวอะไรดีวะ
ไอ้โต้ โต้
กลุ่ม
ก็เด็กกระโปรงดีกว่า
เฮ้ย เนี่ยมึงยังไม่เปลี่ยนเลย
แล้วอยู่บ้านเดินตลอดเลยเมื่อกี้ อยู่ข้างบนชั้นสอง
อย่างเงี้ยมันวิ่งโคตรไอ้เหี้ยกูเกือบเป็น
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยไอ้แป้งเล่น
แป้ง
กูก็เป็นเอ้า
จินิโกยอ่ะ
ตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าอยาก
ดูดิ
เพียงแรกพวกเชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ปากแป๊กมึง
เฮ้ยเฮ้ยเรา
เฮ้ย
แล้วกูอยู่กับใครไม่รู้อ่ะ
ใครวะ
เฮียมึงว่ามันจะชนะไหมวะเพื่อน
เฮ้ยเราชนะชิวอ่ะเฮียมันไก่จะตายเฮียแม่งกาก
เย้
โหตายอีควาย
ดีกัน รู้ดีมันดูแล้วไม่คาน รักใช่ไหม
อุ้ยโห เกิดข้างหน้าเลย
เฮ้ยมึงกูยังไม่ทำพี่
เฮียกูแอบล้างคาบุยอ่ะ
กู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 
เฮ้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยเพื่อนชุบกูหน่อย
ข้างหลัง
มาแล้วมาแล้วเลิฟ
ไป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 
เฮ้ย
ไปเยอะตัวใครตัวมัน
มันมีคนเนียนเว้ยมันมีคนเนียนมีคนเนียนมันมีคนเนียนอยู่มันมีคนเนียนอยู่สวยสวยสวยมันไอออมไอออมเนียนกัดไอออมเนียนกัด
โอ้โหอยู่ตรงนี้กันสามคนเหรอพี่
จะเอากูใช่ไหมเมื่อกี้กูเกือบล้านเกือบซีมองเต็งมา
ใคร
เนียนจัดไอออมเนียนจัดไอออม
ตาย มันมาแล้ว นี่เราแอบอะเข้าไปนะ
กูฟังเพลงเลยค่ะเปิดเพลง
เอ้า
ไอ้เหี้ยใครแม่งกากวะไอ้เหี้ยแม่งล้มกันหมด
จริงไอ้เหี้ยใครแม่งตายคนแรกอย่างโง่อะ
โหตายรัว
ตีมังโตยตีมังโตยเอ้ยดอก
อะไรผีโง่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 
ไปไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาเนี่ยผีให้แต้มปะเนี่ย
ที่
รักเชียงนี้อ๋อเดี๋ยวไปได้ยินเพลงนี้เอ้ยมาแล้วมาเวลาฮี
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบนเงี้ยมาชุบกูก่อนมาชุบกูก่อนเฮ้ยมาชุบกูก่อนดิเฮ้ยมาชุบกูโอ้กูตายเลยควาย
โอ้โทษนะ
กาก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 มากอะ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยแล้วมันจะบอกทำไม
อยู่ตรงไหน
อยู่ใกล้ๆทาง
นะโมตัสสะนะโมตัสสะผีโจ้ผี
ใกล้ทาง
อะไรนะฟังไม่รู้เรื่องเลย
โจ้
ตรงใกล้
ดูดิผันตัวนั้นรำคาญยังยามเรารักใช่ไหม
โอ้โห
หนึ่งวันสืบอ๋อสี่
อีก 15 วิโต้อีก15 วิ
สวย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 ทำดีเพื่อนทำดีเพื่อนโต
ผีให้แต้มผีให้แต้ม
สวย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 ผีไม่โง่จัด
พูดถูกพูดถูกเนาะพูดถูกเพื่อนเลิฟ
ก็ เกือบแล้ว
กูเลย
ไอ้เย้ยผีให้แต้มปะเนี่ย
ไอ้พวกไก่ทั้งหลาย
เฮ้ยเกินเกินเกิน
死んでいる。